ครับกลับเข้ามาเบรกที่2นะครับมาติดตามความคืบหน้าคดีแชร์ตั๋วเครื่องบินนะครับว่าตอนนี้
ครับ
DSI ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ มาพูดคุยกับท่านผอ.ปิยะศิริวัฒนวรางกูลนะครับผู้อำนวยการส่วนคดีอาญาพิเศษ2ตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านผอ.ปิยะศิริครับ
ตอนนี้ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติในรายการข่าวเช้าวันนี้นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผอ.ครับลองขอรบกวนย้อนความกันไปอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับคดีแชร์ตั๋วเครื่องบินเพราะว่าเรื่องราวมันผ่านมานานนับปีแล้วมันเกิดขึ้นอย่างไรรูปแบบการหลอกลวงเป็นอย่างไรครับ
ครับ
คืออย่างเงี้ย มีเรื่องนี้มันผ่านมานานแล้ว พอเกิดเรื่องเสร็จสักปีหนึ่งสองปีเนี่ยเรื่องถึงจะมาถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
นะฮะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาผมสรุปเลยก็คือว่า มีกลุ่มบุคคล นะฮะก็อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด ได้รับสัมปทาน
ครับ
เครื่องบินเช่าเหมาลำราชการเอกชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย นะฮะแต่ว่าต้องระดมเงินก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็อ้างว่าทางหน่วยงานราชการก็จะคืนเงินให้พร้อมมีดอกเบี้ยมีกำไร
ครับ
แล้วก็จะแบ่งปันหมุนกัน
ครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยตรวจสอบแล้วมันไม่มีจริง นะฮะธุรกิจไม่มีจริงก่อนอย่างแรก
ครับ
เลยทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาในภายหลัง ครับ
ครับอ๋อสรุปรวมเลยว่าไม่มีธุรกิจอยู่จริงทีนี้
อืม
ไม่มีครับ
มูลค่าความเสียหายทั้งหมดแล้วก็จำนวนผู้เสียหายเนี่ยเท่าไหร่ครับท่านผอ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยส่วนใหญ่อยู่กระจายอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ150 ล้าน
ครับ
ครับเป็นอย่างน้อยนะ
ครับ
เป็นอย่างน้อย150 ล้าน
เพราะว่า ผู้เสียหายบางรายเขาก็ไม่แสดงตน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับทั้งหมดที่เข้ามาแจ้งมาแจ้งความเนี่ยถึง100รายไหมฮะ
ยอดรวมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยลงพื้นที่ไปสอบเนี่ยผู้เสียหายสมัครใจเข้ามาให้การเนี่ยประมาณ70ราย
70 ราย
ครับมูลค่าความเสียหายก็อยู่ที่100
ครับ
กว่าๆนะครับ
อืมครับแสดงว่าถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่ละคนก็โดนกันเกือบ2 ล้าน3 ล้านเนี่ยฮะ
ไม่แน่ครับบางคนก็หลักพันบางคนหลักหมื่นบางคนหลักแสนบางคนหลักล้าน
อ๋อแล้วแต่ว่ามีมากมีน้อยครับครับทีนี้ระหว่างการลงไปตรวจสอบข้อมูลสอบสวนเรื่องนี้ฮะมีขั้นตอนต่างๆยากเย็นแค่ไหนครับ
มัน แล้วความเชื่อของการลงทุน การรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยไม่ยากเนื่องจากว่ามีหลักฐานการโอนเงินบางส่วน คำให้การชัดเจนผู้เสียหายให้การสอดคล้องนะฮะไปที่ตัวการ นะฮะแต่สิ่งที่ ลำบากจริงๆเนี่ย คือ นอกจากจะเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษแล้วเนี่ยกรมสอบสวน ทำเพิ่มเข้าไปนิดนึงก็คือการพยายามตามหาทรัพย์สืบทรัพย์ที่กระจายหายไป
ครับ
ซึ่งต้องเข้าใจว่า กลุ่มบุคคลพวกนี้เขาพัฒนารูปแบบ
ครับ
การกระทำความผิดก็ไม่ได้ใช้เงินตาม การโอนเข้าออกบัญชีจะใช้วิธีอื่น นะฮะ
ครับ
แล้วเหตุการณ์ผ่านมานานก็มีการแปลงทรัพย์สิน ไปไว้ที่อื่นมันก็ยากกับการติดตามนะฮะ
อ๋อคือสรุปคือถ้า DSI ไม่ได้ไปติดตามทรัพย์สินที่กระจัดกระจายไปแล้วเนี่ยถ้าคดีนี้จบมาก็อาจจะไม่มีเงินคืนให้กับผู้เสียหายใช่ไหมฮะ
ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือ ความผิดทางพรกเนี่ยที่เราเรียกว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ครับ
โดยส่วนใหญ่พนักงานสอบสวนทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ค่อยตามทรัพย์
ครับ
เขาก็จะเอาคนผิดลงโทษเลย
อ๋อ
แต่ผมเข้าใจว่าความคาดหวังของผู้เสียหายได้เงินคืน แม้เราจะลงทุนด้วยความโลภก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยทาง นโยบายของกระทรวงยุติธรรมหรือท่านอธิบดีกรมสอบสวนเนี่ย ก็สั่งการเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นไปได้ ก็สืบทรัพย์ตามทรัพย์ให้เขาเพื่อให้ศาลเนี่ย พิจารณาเฉลี่ยคืนในท้ายที่สุดแม้ว่าจะได้ไม่เท่าเดิม ครับแต่ก็ยัง
ครับ
ครับ
พอบรรเทาความเสียหายได้บ้าง
อ๋อก็คือทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อประชาชนนะครับได้ทรัพย์สิน
ครับ
ครับผม
คืนด้วยตรงนี้
ครับ ครับ
ก็ต้องเห็นใจกันนิดนึงเพราะว่าบางทีอาจจะกล่าวหาว่าเอ๊ะDSIทำไมทำงานล่าช้าถ้าว่าตามทรัพย์กลับมาให้
ประเด็นตรงนี้แหละครับที่
ครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมมันช้า
ครับ
โอ้
จริงๆการรวบรวม
ครับ
อืม
พยานหลักฐานฟ้องเนี่ยไม่ยากนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่
เราอยากให้เขาได้คืนด้วย
การทำ ครบทุกกระบวนการทุกมิติเนี่ยเพื่อบรรเทาความเสียหายเนี่ย บางทีต้องใช้เวลา
ครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ เรื่องแชร์เนี่ยก็แจ้งให้ทราบเลยฮะว่าเรามีการอายัดบัญชีกว่า 20 บัญชี
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็คาดว่าจะมีการออกหมายจับหรือแจ้งข้อหาประมาณสัก 5-7 ราย
ครับ
ครับ
ตามพยานหลักฐานนะฮะบางรายก็หนีไปก็ไม่เป็นไรก็ออกหมายจับ
ครับ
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 ส่วนเงินเนี่ย เมื่อยึดแล้วบางส่วนเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลในอัยการด้วย
ครับ
เราก็มีหน้าที่ยึดเพื่อแล้วก็เสนอว่าน่าจะเกี่ยวข้อง ก็เบื้องต้นก็น่าจะ อยู่ที่ประมาณสัก รวมรถยนต์ที่ไปยึดมารวมอะไรก็น่าจะอยู่ที่10 ล้านนะฮะคดีนี้น่าจะตามไป
ครับ
อืม
10 ล้าน
โอ
ครับ
้
10 ล้านจาก150 ล้าน
นี่ มูลค่าความเสียหาย150 ล้านแต่ว่าไปตามอายัดทรัพย์เนี่ยได้ประมาณ10 ล้าน
ประมาณนี้ครับตอนนี้ยังได้เท่านี้อยู่นะฮะเพราะ
อืม ครับ
ครับ
ว่าก็มันเหตุการณ์ผ่านมานาน
ครับ
ครับ
นะฮะร่องรอยการเงินเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ระบบบัญชีธนาคาร
ครับ สำหรับคนที่เกี่ยวข้อง 5-7 รายนี่มีพฤติการยังไงครับถึงว่าต้องแจ้งข้อหานะ
คืออย่างนี้ผมอาจจะขออนุญาตลงไปในรายละเอียดไม่ได้เนื่องจากเป็นเรื่องของสำนวน
ครับ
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 แต่ก็ขออนุญาตชี้แจงว่า เจ้าของหจก.ที่หลอกชาวบ้านเขาโดนแน่นอนอันนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
ออกหมายจับ ส่วน บุคคลที่กระทำตัวเป็นแม่ข่ายแม่ทีมได้รับผลประโยชน์จากการชักชวนทำให้บุคคลอื่นเสียหาย กรมสอบสวน แจ้งข้อหา สั่งฟ้องหมดครับ
ครับ
อ๋อนะครับ
อืม
ก็ต้อง
ครับไม่เว้นครับเพราะฉะนั้น เป็นอุทาหรณ์สำหรับประชาชนทั่วไปในอนาคต แม้ท่านจะเป็นผู้เสียหายด้วย
ครับ
แต่ถ้าท่านมีพฤติกรรมไปชักชวนให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับ
ครับ
โดยภายหลังเนี่ยได้ทราบว่าได้ผลประโยชน์และการไปชวนคนอื่นที่ ที่ต้องลงทุนมูลค่ามหาศาลเนี่ยแล้วอ้างว่าตัวเองไม่ทราบเนี่ย
ครับ
ครับ
ว่ามันเป็นธุรกิจอะไรมีจริงหรือไม่เนี่ย มันฟังไม่ขึ้น
อ๋อ
อ๋อครับครับ ครับทีนี้
ครับ
พอหลายคนมองรูปคดีแชร์ลูกโซ่ต่างๆเนี่ยพอจะจับทางได้เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ทางท่านผอ.เองนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เคยให้ข้อมูลว่าสังเกตง่ายๆถ้าลงทุนน้อยกำไรเยอะอันนี้เนี่ยเข้าข่ายอันตรายแต่ถ้าเกิดว่ามีประชาชนที่พออ๋อนี่รู้เทคนิคแล้วเราก็ไปลงก่อนสักงวดหนึ่งพอได้กำไรเราก็ถอนตัวคืนแบบนี้เนี่ย
ถูกต้อง
จะอาจจะมีความผิดอะไรไหมฮะผอ.ครับ
ก็อย่างนี้ครับบางทีเนี่ย มันก็ไม่แน่ บางทีธุรกิจไม่มีจริงลงครั้งเดียวก็โดนเลยก็มี
อ๋อ
เขาเชิดไปตั้งแต่ครั้งแรกก็มีใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น การที่เก็บเงินไว้ที่บัญชีธนาคารแม้ดอกเบี้ยจะน้อยที่สุดแต่
ครับ
ครับ
เงินต้นท่านก็ไม่หายนะ
อืม
อ๋อครับ
อะไรที่ไม่ชัวร์ก็อย่าไปลงทุนมันเลยครับ
ครับอย่าคิดว่าเราจะฉลาดกว่าโจรใช่ไหมฮะ
ครับ
<laughs> ใช่ฮะเพราะว่าเขา
<laughs>
ตั้งใจมาหลอก
ครับ
พวกท่าน
อืม
เพียงแต่อาศัยว่าขอให้ท่านพวกท่านมีความโลภ
อืม ครับ
เมื่อมีความโลภมา สติหรือว่า วิจารณญาณในการคิดมันจะน้อยลง
ครับ
ครับ
ครับผม
อีกประเด็นนะครับท่านผอ.เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่ DSI ไปตามนะครับเนื่องจากว่า คนกระทำความผิดเนี่ยเอาทรัพย์สินไปซ่อนหรือว่าแยกย้ายบัญชีอะไรค่อนข้างยากตามหายากใช่ไหมฮะ
ครับ
อือฮึ
ก็อย่างที่บอกฮะว่า ลักษณะของการ หมุนเวียนเงินของเขาเนี่ย ประเด็นแรกคือเขาไม่ใช้บัญชีธนาคารแล้ว
ครับ
แล้วเขาเปลี่ยนยังไงครับผอ.ไม่ใช้บัญชีธนาคารคือจ่ายเงินสดอย่างนี้เหรอฮะ
นะฮะ ก็เขาก็ไปจ่ายเงินสดใช้วิธีการใช้เงินสดเอาเงินสดถอนออก
อ๋อ
อ๋อ
มา
ครับ
ครับ
นะฮะเอาไปฝังไว้บ้าง
อ
เอาไปกระจายื
อ๋อ
ม
ไว้ที่เพื่อนบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
เรายากนะฮะที่จะไปรู้ว่าเงิน
ครับ
ใครอยู่ที่ใคร
อ๋อตรงจุดนี้จะตามรอยไม่ได้เพราะไม่มีเส้นทางการเงินในระบบอิเล็กทรอนิกส์
ไม่มีครับอย่างนี้ไม่ใช่ทางอันนี้ต้องใช้การสืบสวน
อืม
โอ้โห
ครับ
ซึ่งเราพยายามทำอยู่
ครับ
ครับ
ผมก็ต้องขอความเห็นใจพี่น้องนะฮะ
อืม
ครับ
ที่เสียหาย เราก็ดำเนินการมาจนถึงใกล้ที่สุดแล้วฮะ
ครับ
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 อีกสักพักหนึ่ง นะฮะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ตอนนี้เราสืบทราบว่า มีการแอบไปเปิด เซฟเอาไว้ให้ที่แห่งหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวขอเวลาผมนิดนึงถ้าเดือนนี้ไปเปิดได้แล้วถ้ามีสินทรัพย์ขึ้นมามีเพชรมีพลอยขึ้นมาก็โชคดีไป
ครับ ครับ
ครับครับ
นะครับขอเวลานิดนึงเดือนหน้าก็น่าจะส่งฟ้องอัยการแล้ว
ครับก็คือหลังจากไป อ๋อเดือนหน้านะครับคาดว่าส่งฟ้องงั้นเดี๋ยว
ครับเดือนหน้านะฮะ
ครับเดี๋ยวยังไงปีนี้แน่นอน
ตามเรื่องนี้ ครับ
ครับ
ครับผม
เหลือไม่กี่เดือน
ผมครับ ครับเป็นกำลัง
ครับยังไง
ครับผม
ใจให้ครับท่านผอครับ
เป็นกำลังใจให้ครับท่านผอ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ